ที่อุทยานการเรียนรู้ยะลาครบรอบ สิบแปด ปี พื้นที่แห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ลานสานฝันอุทยานการเรียนรู้ยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้จัดกิจกรรมครบรอบ สิบแปด ปี อุทยานการเรียนรู้ยะลา หรือ TK PARK YALA นายวิสารจิราภาพงพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครยะลา เป็นประธานเปิดงาน โดยมีนายสุภวิทย์ สุวรรณมณี ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วม
กิจกรรมภายในงานนะคะ ประกอบด้วยนิทรรศการความเป็นมาของอุทยานการเรียนรู้ยะลา กิจกรรม Kids Content นักเล่าน้อยร้อยฝัน กิจกรรมอบรมการสร้างภาพด้วย เอ ไอ กิจกรรมห้องเรียนเบาใจ ตลาดนัด ที เค รวมถึงมหกรรมบอร์ดเกมครั้งแรกในภาคใต้ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่อุทยานการเรียนรู้ยะลาค่ะ
สำหรับอุทยานการเรียนรู้ยะลาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้กับทุกคน ให้ได้เสริมสร้างความรู้และก็พัฒนาทักษะต่างๆ ทั้งด้านการศึกษาการวิจัยและการนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา ทางอุทยานการเรียนรู้ยะลาได้มีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ให้ครบทั้ง สี่ ทักษะ ได้แก่การส่งเสริมทักษะการอ่าน การส่งเสริมทักษะชีวิตการส่งเสริมทักษะศิลปวัฒนธรรม และการส่งเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงการจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของทุกภาคส่วนในสังคม การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนในท้องถิ่น ได้ผลักดันให้อุทยานการเรียนรู้ยะลาไปสู่ความสำเร็จที่ได้เห็นในวันนี้ ถือว่าเป็นต้นแบบเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ทุกเพศทุกวัยค่ะ ทั้งนี้อุทยานการเรียนรู้ยะลาไม่หยุดนิ่งที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประโยชน์ต่อชุมชน และประเทศชาติต่อไปได้อย่างยั่งยืน